ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังล่องแพกลับนะครับผม เดี๋ยวทางแพนะครับ จะแวะให้เราขึ้นไปท่องเที่ยวนะครับ ตามสถานที่ต่างๆนะครับ 3 ที่ด้วยกันนะครับ ก็เป็นที่ไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ ชมคลิปกันเลยครับผม
สวัสดีครับทุกคนเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับผม เราออกจากที่พักแล้วนะครับผม และระหว่างขากลับนะครับผมล่องแพ ทางแพก็จะมีจุดให้ไปเที่ยวนะครับไหว้พระนะครับทั้งหมด3ที่นะครับเป็นที่ไหนบ้างอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวคอยติดตามไปเรื่อยๆนะครับผมเอาใครวะเนี่ยครับผมเดี๋ยวรอตอนนี้รอรถ เราจะไป3ที่นะครับทางแพเขาเก็บหัวละ100 บาทนะครับจากปกติ ประมาณ120นะครับผมตอนนี้เรารอรถสมาชิกของเรา กำลังรอรถอยู่นะครับผมทั้งหมด20กว่าคนนะครับเดี๋ยวรอรับชมไปเรื่อยๆนะครับ ที่เด็ดก็คือ มี ที่หนึ่งนะครับที่จะเป็นจุดกราบไหว้เขาบอกว่าขอหวยถูกหวยได้เยอะนะครับเดี๋ยวคอยตามชมนะครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่1แล้วนะครับผมคือต้นจามจุรีใหญ่นะครับ ต้นจามจุรียักษ์นะครับผม ใหญ่มากจริงๆนะครับ ดูกิ่งก้านสาขา ยาวเหยียดเลยนะครับผม สวยงามแล้วก็งดงามมากครับ ต้นนี้โอ้ หลายร้อยปีนะครับผมว่านะครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็ ที่มาด้วยกันก็หามุมถ่ายรูปกันอยู่นะครับผม ใหญ่จริงๆนะครับ ต้นจามจุรีนะครับ ดูกิ่งก้านสาขา ยาว หลังจากที่เราได้ชมต้นจามจุรีใหญ่ยักษ์แล้วนะครับผมทางด้านหน้าก็จะมีศาลเจ้าแม่จามจุรี นะครับผมให้ผู้คนที่ได้มาท่องเที่ยวนะครับ ได้มากราบไหว้นะครับ ขอพรขอโชคขอลาภนะครับ กับเจ้าแม่จามจุรีนะครับผมก็ได้กราบไหว้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ได้มีการเสี่ยงดวงนะครับ ขอตัวเลขนะครับกับเจ้าแม่นะครับผมโดยการที่จับไข่นะครับผมตัวเลขที่ผมได้นะครับ ผมจะจับ3ลูกด้วยกันนะครับ ตัวเลขที่ได้ก็จะเป็น0นะครับผม0แล้วก็ ลูกที่2นะครับก็จะเป็น9นะครับ6กับ9ตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็ลูกที่3ก็จะเป็น3นะครับผม093นั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นภายในศาลนะครับผมหรือว่าใครจะเขย่าเซียมซีก็ได้นะครับศาลเจ้าแม่จามจุรีใหญ่ยักษ์นะครับผม ใหญ่จริงๆนะครับ หลังจากที่เราชมต้นจามจุรีใหญ่ยักษ์แล้วนะครับเราก็ได้เดินทางมาสถานที่ที่2นะครับก็คือ วัดถ้ำมุนีนาถนะครับหรือว่าวัดฤาษีนั่นเองนะครับผมต้องขออภัยด้วยเพราะว่ากล้องมีปัญหานะครับผมอาจจะไม่มีเสียงบรรยายนะครับ
เมื่อกี้เราก็มาจากต้นจามจุรียักษ์นะครับผมเราก็มาอีกหนึ่งที่นะครับซึ่งอยู่ห่างกันไม่ไกลนะครับผมนี่ครับก็ได้ไปกราบไหว้ขอพรปู่ฤาษีนะครับผมตรงนี้ก็น่าจะเป็นวัดนะครับข้างหลังด้านหลังผมก็เป็นเจดีย์นะครับผมนี่ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะครับ อยู่บนเขานะครับไม่ชัน งดงามครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปอีกหนึ่งที่นะครับไม่รู้ว่าที่ไหนนะครับผมตอนนี้สมาชิกพร้อมแล้วนะครับผมไปกันเลยครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับวัด
เลยนะครับมาถึงวัดถ้ำมังกรทองแล้วครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอยู่ในถ้ำมังกรทองมากมายนะครับก็ขอเชิญด้านบนนะครับ
ครับผมเราก็มาถึงแล้วครับ สถานที่ที่3 นะครับวัด
รับรองว่าท่านขึ้นมาครับกลับไปมีโชคมีลาภแน่ๆทุกท่านนะครับขึ้นมาชมทิวทัศน์อันสวยงามนะครับภายในถ้ำนะครับ
ถ้ำมังกรนะครับผม ไป ดูจากบันไดแล้วนะครับผม ต้องเดินขึ้นไปนะครับ
หลวงพ่อใหญ่นะครับอายุ200 กว่าปีนะครับขึ้นมากราบนมัสการนะครับ
ไป
ใช่ใช่นี่จะลอยน้ำไง
ภายในถ้ำมีบ่อน้ำหินย้อยสวยงามนะภายในถ้ำนะครับ
ขึ้นไปไหว้พระก่อน
เป็นแม่ชีลอยน้ำด้วยนะครับผม
ตอนเขาคนไม่เต็มมือไม่ขึ้น
ครับมาถึงวัดถ้ำกอนทองแล้วก็ขึ้นมากราบนมัสการนะครับหลวงพ่อใหญ่ในถ้ำนะครับพระพุทธรูปอายุ200กว่าปีนะครับคิดดีนะครับทำดีนะครับชีวิตก็มีสุขนะครับก็ขอเชิญด้านบนนะครับ
กี่ขั้นเนี่ย
นับดินุ
เจอกันวัยรุ่น 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 9 20 22 23 24 25 26 27 28 29 30
ครับทำบุญสูงๆนะครับจะได้สูงไปเรื่อยๆนะครับ
2 3 3 4 3 5 3 6 3 7 3 9 40 41 42 43
ถึงจะเหนื่อยก็ได้บุญนะครับได้ทั้งบุญได้ทั้งสุขภาพคิดจะว่า
45 46 47 48 49 50
เป็นหนุ่มเป็นสาวอีกครั้งขึ้นมาด้านบนนะครับ
51 52 3 4 5 5 6 5 7 5 8 5 9 60 61 62
ครับพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าเห็นทุกข์เมื่อใดเห็นธรรมนะครับสร้างบุญกันไว้นะจ๊ะ
5 8 9 70 71 72 3 4 5 6 7
ครับขึ้นมานะครับถ่ายรูปได้ตามสบายนะครับชมวิวทัศน์อันสวยงามนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอยู่ในถ้ำมังกรทองนะครับ อีกนิดเดียวนะครับถึงถ้ำมังกรทองนะครับอีกนิดเดียวนะครับ
ช้าจังช้าจัง
หมดเลยแล้ว
ทางลงอยู่ไหน
แล้วก็ ขึ้นมาแล้วนะครับผมประมาณ100ขั้นนะครับผม
ถึงถ้ำกอนทองแล้วนิดเดียวนะครับ
เหนื่อยมาก ทัวร์จีนมาเจอทัวร์จีนอีกแล้วครับผม
รับรองว่ากลับไปนะครับมีโชคมีลาภแน่ๆทุกท่านนะครับที่ขึ้นมาทำบุญด้านบนต้องขอก่อนนะครับปัดทุกข์ปัดโศกปัดโรคปัดภัยนะครับ
นะครับ เป็นไงครับ
เดี๋ยวจะหันละพ่อ
โอ้โห
ครับไว้ใช้ด้านในนะครับดอกไม้ธูปเทียนนะครับอยู่ในถ้ำเลยนะครับ
วิวสวยงามมากเลยครับผม นี่ครับ ราคาหลักร้อยวิวหลักแสนหลักล้านนะครับผม นี่ เมื่อย ขึ้นไปอีกนะครับผมขึ้นไปอีก มังกรทองวัดถ้ำมังกรทอง ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก
หัวแล้วรีบขึ้นรีบลงนะเพื่อนเขาไม่รู้ พาทัวร์จีนไปไหนอีกคะพี่
โอ้ขึ้นชมวิวข้างบนครับ
ไม่รู้เป็นไกด์ใช่ไหมคะ
ไม่ครับ เป็นเกาครับตอนนี้
เกาใช่ไหมคะ ใกล้จะเป็นง่อยแล้วค่ะเนี่ย เดี๋ยว
อันนี้ก็จะเป็นน้ำตกนะครับผม น้ำตกนะครับนี่
เอามาเร็วๆค่ะ
นี่ครับ สวยงามครับฝั่งนี้ เป็นไงครับ
รับยังไงเนี่ย
หลวงพ่อใหญ่
ไปรับลูกยังไงไม่บอกเขาอุตส่าห์บอกให้บอกเขาอยู่
ทางนี้เลยหนู
ไหว้พระก่อนนะครับผม
จุดเย็นจุดใหญ่ลูกจุดใหญ่
ลูกเรียนเนี่ย
คนละชุดเลยจ้ะทำบุญใส่ตู้ไปเลยเลย แมวดอกไม้
นี่ เอามาแล้ว
รับดอกไม้ทุกเทียนเลยค่ะ แล้วได้จะทำบุญนะคะ ระวังลื่นหน่อยนะคะคน
ได้ ได้ ไอ้คนนี้นะมือไหว้ด้วย ขึ้นไหม ขึ้นได้ขึ้นได้ผู้ชาย
ขึ้นได้
ไม่เป็นไรมายาวมา
รอแป๊บนะ
มีครั้งเดียวนะครับ
ตอนนี้เราเข้าถ้ำนะครับผมมีน้ำย้อยนะครับ น้ำย้อยบนในถ้ำนะครับผม นี่คือถ้ำพญานาคนะครับผม นี่ อาบน้ำนะครับบ่อน้ำ ปู่ฤาษี ไม่ไปกันนะ
เหมือนแบบมันวนไปหาทางออกไม่เจออย่างเงี้ย
กลัวมันหายใจไม่ออก
มันอ่ะ
มันนิดเดียวเองเนาะพี่
ถ้าสมมติคนพาไปเขาจะแบบพาเราไปถ้าสมมติเราไปเองเงี้ย
กลับแล้วเหรอครับ
พี่ป๊อปน่ะเห็นไหม
นี่
จิกไว้จิกไว้ หนุ้ยป๊อปลื่นไม่มันลื่นแล้วมันเปียกไปลำบากทางแคบ
ดึงหนูเร็วสิ
ทางแคบ
อันตรายอันตราย แต่ว่า
ทางไม่ได้แคบธรรมดา
ไปได้ใครจะไปอ่ะ
เดี๋ยวก็ลงออกมาไม่ได้
ไม่ลงเขามีลูกศรชี้
ต้องคานเข้าไป
อ๋อมันทำนั่นเลยทำเดียวเอง
แล้วเราต้องคานเข้าไป
ลูกลองเข้าไปดูตรงแคบๆนี้ก็ได้เนี่ยเข้าไปหน่อยนึง แต่ไม่ต้องลอดเข้าไปไงไปถึงตรงทางที่สุดแล้วค่อยออกมา
เดี๋ยวเราลองเข้าถ้ำนะครับผม ไปดู โหนี่เหรอ ไม่ใช่ โหนี่ โอ้ นี่คือในถ้ำนะครับผม ไปแล้วมาคนเดียว
คนละเล็กคนละน้อยนะครับวัดก็จะสวยได้นะครับเชิญด้านนี้ครับท่านนี้ ปัดทุกข์ปัดโศกปัดโรคปัดภัยนะครับคาดแคล้วอันตรายทั้งหลายนะครับสิ่งไม่ดีจงหมดไปนะครับขอจงได้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ มีโชคมีลาภเงินไหลนองทองไหลมานะครับ ครับคนละเล็กคนละน้อยนะครับวัดก็จะสวยได้นะครับกฐินสามัคคีนะครับของวัดถ้ำกอนทองนะครับ เราไม่ได้มาใช้ส่วนตัวนะครับ อบูรณะภายในวัดถ้ำกอนทองนะครับกฐินสามัคคีนะครับของวัดถ้ำกอนทองนะครับ
เดินคน
ช่วยคนที่เขาลอดถ้ำออกมา
นั่นแหละลอดถ้ำออกมาทางนั้นแหละ
เท่าไหร่นะ
ด้านล่างเลยนะครับทำบุญกับทางวัดนะครับช่วยคณะค่าไฟนะครับท่านจะได้ดูแม่ชีลอยน้ำนะครับหนึ่งเดียวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับบางท่านก็ไม่รู้นะครับว่าวัดเรามีแม่ชีลอยน้ำนะครับ เดินตรงไปเลยนะครับเดี๋ยวเลี้ยวขวามือนะครับต้นโพเลยนะครับ สระลึก
ไม่รู้เหมือนกัน
แม่ชีก็ไปว่ายน้ำเหมือนเลย
ลอยตัว บาดา
เมื่อท่านดูแม่ชีลอยน้ำเสร็จแล้วนะครับเมื่อท่าน เดินทางกลับนะครับ ขอบุญบารมีหลวงพ่อใหญ่และหลวงพ่อจ้อยเขมโยนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับภายในถ้ำกอนทองนะครับ
ยิ่งเดินช้ายิ่งเหนื่อยต้องเร็วๆ
ให้ปกปักรักษารักษาผู้ชนทั้งหลายนะครับที่มาทำบุญด้านบนนะครับร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีนะครับ ของวัดถ้ำกอนทองนะครับ ขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะครับรวยรวยรวยทุกท่าน
ต่อไปนะครับเราจะมาดูมาชมนะครับ แม่ชีลอยน้ำนะครับผมซึ่งเป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับกับทุกคนน่าจะใช่นะครับมาดูแม่ชีลอยน้ำนะครับ ผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะครับว่าจะลอย ยังไงนะครับ เขาบอกว่าสระลึกประมาณ2 เมตรนะครับผมไปชมกัน
มาสามวันนะ
เหมือนมาดูโชว์เลย
มาขึ้นมานี่ซิว
นั่งนั่งนั่งหาที่นั่งจับจองที่นั่งได้เลยนะครับ
4 4-4 ตีไก่4-4ครับ4-4 สี่ลองสี่ลองสี่ลอง
20 บาท
สี่ลองสี่ลองสี่ลอง
โอเคโอเคโอเค
ไอโก้กับอีโอหน้ามืดเดี๋ยว
นี่นะคะ
โอ้
มีกล้องก็ถ่ายรูปได้นะคะ
ถ่ายรูปถ่ายวีดีโอได้นะคะ
ค่ะลูกหนูตื่นเต้นมากเลยตอนนี้ เต้นไม่ถูก
จะดูนะคะไม่กันเล่นไม่กันไม่ใช่ว่ากันเล่นกลนะคะ โอ้ปีนี้น้ำเย็นเจี๊ยบเลย
คนลุกเนี้ย คนลุกเนี้ย ลอยได้ไงลูกไม่ได้เปียกนะ
น้ำมันลอยเหรอ จ้าเป็นไงจ๊ะ แม่เนี่ยอายุ67แล้วนะ เนี่ย มาใครอยากเอาของดีๆกลับบ้านมาได้รวยๆกัน
โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็ได้ถึงจุดหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็1คืนนะครับกับการเที่ยวครั้งนี้นะครับสนุกมากเลยนะครับผมนี่ก็มาถึงเตรียมตัวที่จะขนของขึ้นรถแล้วก็กลับแล้วนะครับผมโอเคเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมครับฝากไว้ด้วยนุร้อยเอ็ดนะครับฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ